<laughs> ไม่ใช่ มีแม่สื่อแม่สื่อ นี่เป็นแม่สื่อให้กับพายงามหรือเปล่าเนี่ย
ดูกี้อยู่ข้างล่างก็ไม่ให้
รางวัลหน้าเวทีก่อนนะครับ
ต้องเดินขึ้นมาก่อนถึงจะให้ทรมานลิเก
เขาให้ก็ดีแล้ว
ไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
เราไม่ได้เราก็นั่งด่าเขาไปก่อน
ขอบคุณนะครับสำหรับ
นั่ง
คุณแม่พร
ทางด้าน
พูดไป
นะครับ
รางวัล
ก่อน
ก็นั่งพูด
ขอบคุณแม่นา
คุณแม่นานะครับ
เราเป็นคนไม่ได้ก้าวร้าวเราก็พูดกับเขาดีๆ
นะคะ ขอบคุณป้าน้อยนะคะ
ใครจะเหมือนพี่ต่อยฉันไม่มี
คุณแม่เสิร์ฟครับ
เราไม่ได้เป็นคนก้าวร้าวแต่
ขอบคุณพี่เปิ้ล
ขอบคุณแม่นานะคะ
ดี
ดวงแก้วสิก้าวร้าว
ขอบคุณแม่พร
ใช่
เดินไปทางไหนร้าวทางนั้น
ครับ
ขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ
ขอบคุณ แม่น้อยนะครับ
มันคนละร้าวกัน
ขอบคุณแม่สาย
คุณแม่น้อยจากเพชรบุรีนะครับ
ใครถืออะไรมาอีกอ่ะน่ะเป็นชันลองเชีย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไข่ไก่ไข่ไก่
ขอบคุณครับ
ใคร ไม่ยองชีสป่ะ
ค่ะ
มันมีฉลอมด้วยนะตัว
ขอบคุณนะคะ
ไม่ยองเช็ด
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัล
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับคุณพี่กบนะครับ
นะครับกราบขอบคุณ
ใครอีกอ่ะ
คุณแม่ภาพ ขอบพระคุณครับ
ขอขัดจังหวะการชมสักครู่หนึ่งครับขอบคุณนะครับ
ไม่รู้จักจบจากสิ้น
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ดูสอนรามเนี่ยจริงๆเลยเชีย
ทำไมล่ะ
ลุกพล่าน
เราจะจะให้เขาลุกมาให้รางวัลก็ดีแล้ว
ลุกมาทุกรอบทุกรอบก็เอาเลขที่บัญชีไปเลยโอน มีแอปพลิเคชัน
น้องศรีมาลาคืนนี้เนี่ย พี่พลายงามขอนอนใกล้ๆน้องศรีมาลาสักคืนจะได้หรือเปล่าจ๊ะ
จะดีนะเจ้าค่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นนะพี่นอนไม่หลับแน่
ถ้าเป็นอย่างนั้นก่อนฟ้าสางคุณพี่ต้องรีบกลับทันทีเลยนะเจ้าค่ะ
ๆได้เลยจ้ะน้องศรีมาลา
เจ้าค่ะ
โอ้ย
มาแล้วครับทางด้านคุณหญิงบุษบา
อากาศมันร้อน ตายแล้ว อุ้ย นึกว่าระเบิดนิวเคลียร์ลงบ้าน ตายแล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้วเนี่ย อุ้ยดูสิเสียงไก่ขันแล้วสีมาลาเอ้ยอีหนู นางไม้ ไอ้ไม้เอ้ยนี่ตื่นกันหรือยังละเนี่ยฮะเตรียมสำรับกับข้าวเดี๋ยวจะต้อนรับพวกทหารก็ได้ตื่นมากินข้าวกินปลาเขาก็จะไปกันแล้ว เอานอนกันเงียบหมดเลยเอ้ย ไอ้ไม้ อี ไว้ คุณพระช่วย นี่อีไม้อีไม้ อุ้ย อย่าจิกไส้นี่มันยังไงกันเนี่ยฮะ
คุณหญิงว่าไงอ่ะ
อีไม้ โอ้โห อีไม้ ยังไงเนี่ย
เขาบอก เออ ตื่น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 
ตายคะออกแล้ว
ตื่นทุกคนตื่น
ตายแล้ว
ไอ้เรื่องอะไรนอนนอนนอนไปกลับห้องกลับห้องเร็ว
ตายแล้ว เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วคุณพี่คุณพี่ขา นี่หยุดเถอะ
โอ้โห
โอ้โห แหม
โอ้โห
กูว่าแล้วเชียว ธรรมดานะเวลาเขาไปงานงานอื่นนะชวนไปเออไม่ไปอากาศร้อนไม่อยากไปหรอก เดี๋ยวเป็นลม แหมพองานนี้รีบมาเลยตัดกระโปรงเพชรใหม่ทุ่มสุดตัว พอบอกว่าเล่นเรื่องนี้อ๋อ มึงจ้องฉากนี้ฉากเดียวใช่ไหมเนี่ย ฮะ แต่งตัวล่อแหลมมาก
คุณแม่
เฮ้ยตายแล้ว ศรราม ศรรามคิดยังไงลูกมึงถึงรีบผ้ากูเท่าอย่างเงี้ย
ผู้เยาว์
พี่แบงค์ พี่แบงค์ คุณหนูบอกพี่แบงค์แล้วว่าใจแล้วด่วนได้เดี๋ยวคุณแม่รู้ คุณแม่รู้จนได้แม่แก้ว
แน่ แน่
มันไม่ใช่แค่นี้หรอกแม่
อย่าทำอย่างนี้แล้วกูนึกถึงภาพเลย
มันจริงๆแล้วหนูก็มีเรื่องจะบอกมันไม่ใช่แค่นี้อย่างที่แม่เห็นแม่อยู่บ้านน้ำเพชรแม่จะรู้อะไร
ตายแล้ว
หนูอยู่ด้วยกันทุกค่ำทุกคืน หนูมี
เฮ้ย
หนูมีลูกด้วยกันแล้วแม่
ว้า ยตายแล้ว
บอกเข้าไปว่ากี่ตัว
พี่ค่ะ
หนู ห้าตัวทั้งหมด มีพี่น้องเป็นแฮปปี้แล้ว เลี้ยงไม่ได้ในห้องนั่นน่ะ ผ้าปูที่นอนชุดเป็นหมื่นๆลูกหนูเล่นขาดกระจุย พอหนูขึ้นไปหาผัวหนู เปิดประตูไปหนูมองไม่เห็นผัวหนูเห็นแต่หมา
ไงล่ะ ฮะ
ก็ดีมีลูกเป็นหมากำไร ตัวเราตั้งสี่ขานะ
เฮ้ยตายแล้วคุณพี่คุณพี่
แม่บุษบา คุณพ่อรู้แน่เลย
เสียงดังเนี่ยเอาโวยวายอะไรกันเนี่ยฮะ
ตายแล้วหมดแล้ว
ช่วยด้วยนะ
เดี๋ยวกองทัพก็ต้องรีบตื่นตอนเช้า
ก็ตื่นตอนเช้าเลยสิ
เตรียมตัวไปทำศึกสงคราม
ตายแล้วบัดสีบัดเถลิงนี่เพราะคุณพี่เชียวอีฉันพูดคุณพี่ไม่ยอมฟังนะบอกแล้วบอกแล้วว่าผู้ชายนี่ไว้ใจไม่ได้
อืม มันเรื่องอะไรกันฮะมันเรื่องอะไรกัน